สวัสดีครับ ใครที่ต้องการเติมเงินเกมออนไลน์แนะนำร้านนี้เลย Elasticshop มีให้บริการเติมเงินเกมออนไลน์ทั่วโลก Ragnarok Origin Summoner War Chronicle Ni no Kuni Cross World อาร์ โอ เอ็กซ์ และเกมออนไลน์อื่นๆอีกมากมายทั่วโลกสามารถติดต่อได้ตามลิงก์ด้านล่างตามรูปภาพนี้เลยครับ สวัสดีครับอยู่กับผมที่ช่องรับจ้างเล่นเกมออนไลน์ทั่วโลกอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม SealM เกมใหม่ล่าสุดที่จะเปิดบริให้บริการอย่างเป็นทางการวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้นะครับ รูปภาพขึ้นมา นี่คือกลุ่มสมาชิกคนจริงนะครับ ใครที่จะพูดคุยซื้อขายติดต่อผ่านการสามารถเข้าได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ แอดมินสร้างไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมสามารถเล่นผ่าน Google Play iOS และ Android บน Google Play ได้เลยนะครับผมกิจกรรมมีอะไรบ้างกิจกรรมยอดผู้ลงทะเบียนล่วงหน้าปัจจุบันมากกว่า ห้าแสน คนแล้วนะครับผมถ้าครบหนึ่งล้านได้เจ้าเสือตัวอ้วนสีแดงตรงนี้นะครับ และกระต่ายกระต่ายขี้โมโห เจ็ดแสน คนนะ ตรงนี้ก็คือฉลองเพจเปิดเพจโกบอน บรรลุผู้ติดตาม Facebook Fanpage ตามนี้นะครับซึ่งมันเคลียร์เรียบร้อยทั้งหมดแล้ว อย่าลืมไปกดไลค์ติดตามแฟนเพจเขาด้วยนะครับ กิจกรรม AirDrop รางวัลลงทะเบียนแอดมินทำไว้ให้ที่คลิปเก่าเรียบร้อยนะครับ หรือดูผ่าน TikTok YouTube Facebook ได้เลยนะครับทำไว้ให้ทั้งหมดแล้วอ้าวเข้ามาดูหน้านี้อีกครั้งหนึ่งนี่นะครับ ผลงานของคุณคือ หนึ่งร้อยสามสิบ เหลือระยะเวลากิจกรรมอีก สิบเอ็ด วันนะครับ ลิงก์ทั้งหมดอยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเข้าไปลงทะเบียนได้เลยนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราเข้าไปรับชมตัวอย่างเกมกันเลยครับ ไปกันเลย จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวอย่างเกมยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนการรับชมไว้นะครับ จะไม่ได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปเก็บเลเวลก่อน สวัสดีครับ